อ่าก็คือฝั่ง shifter ฝั่งขวานี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองดูก่อนครับ ก็จริงๆถ้าเราจะซ่อมนะครับถ้าเราจะไปแบบเหมือนไปที่ตรง ที่งานแข่งอะแล้วหาช่างหาอะไรเงี้ย คือมันก็ต้องใช้เวลา พอสมควรน่ะผมว่ามัน จะต้องมีประมาณสักชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็จะนานเกินไปแล้วก็ ไม่ใช่ว่าอะไหล่บางอย่างที่มันจะมีให้เราได้อะไรเงี้ยครับ คือ อาจจะรู้ว่าต้องเปลี่ยนชิ้นนี้ แต่จะไปหาซื้อที่ไหนหรือเราจะไปขอทีมอื่น ถ้าเขามีนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบเออไปขอมาได้เลยเลยครับมัน มันค่อนข้างจะฉุกละหุกเกินไปนะครับ ก็ต้อง คิดว่าสนามนี้คงจะต้องถอนตัวไปก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีกทีนึงก็มาแก่งกระจานอีกทีนึงงาน แอล อาร์ ที นะครับ คราวนี้ก็ต้องเช็คทุกอย่างอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องคงจะต้องแบบเออระมัดระวังมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปให้ที่ ที เอ็ม Bike ครับ เดี๋ยวให้ตั้มเขาช่วยดูนะครับ โอเค ไว้คราวหน้าว่ากันใหม่
ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับว่าเกียร์มีปัญหานะฮะ ก็เลยทำให้วันนี้ไม่สามารถที่จะลงทำการแข่งขันได้นะครับ คือผมก็ได้ลองโทรไปปรึกษาที่ เอ่อ ที เอ็ม Bike นะครับ คุยกับช่างตั้มนะ ก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะครับ คือตรงไหนที่เป็นภายนอกเนี่ย เป็นสายไฟอะไรที่เราสามารถเช็คเองได้ก็พยายามเช็คดูแล้วนะครับ แล้วผมเองก็ลองเอาที่ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยมาลองเสียบชาร์จดู ซึ่งไฟก็ไม่ขึ้นนะครับ คือเหมือนกับว่ามัน มันนิ่งไปเลย มันเหมือนกับเกียร์มันทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีไฟเข้าไปเลยนะครับ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยผมมาที่ เอ่อ แถวเส้นสตาร์ทนะ ก็มาที่สนามแข่ง คือก็ได้เจอทีม Grant Thornton Bike Zone นะครับ ก็ได้คุยกันแล้วผมก็เล่าให้ฟังว่าเออมันมีปัญหาผมคงไม่ได้ลงแข่งแล้วนะครับ เพราะว่าเกียร์มีปัญหา ทีนี้ทางทีมก็มีน้ำใจมากเลยครับ คือพยายามที่จะช่วยนะครับ ก็เรียกให้ผมเอาจักรยานลงมา แล้วก็จะช่วยกันดูนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็มาช่วยกันรื้อช่วยกันที่จะพยายามดึงเอาแบตเตอรี่ออกมานะครับ คือตรงนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแบบมีน้ำใจมากนะครับ คือทีม Grant Thornton Bike Zone เนี่ยเป็นทีมที่มีนักปั่นเก่งๆอยู่ในอยู่ในทีมเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ที่มาแข่งเนี่ยก็มีคนที่ได้รางวัลด้วยนะครับ คือในรุ่น เอ วี สี่สิบ เนี่ยสนามนี้เนี่ยประเภทชายอ่ะได้ได้อันดับที่สองเลยนะครับ แล้วก็ได้อันดับที่เก้าด้วยนะ ในขณะที่ประเภทหญิงนะครับ ก็ได้อันดับที่สี่นะครับ เอ่อแล้วคะแนนรวมสามสนามนะครับ ในรุ่น เอ วี สี่สิบ ในประเภทชายเนี่ย ก็ได้อันดับที่สี่ แล้วก็ได้อันดับที่เจ็ดนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเก่งมากนะครับ แข็งแรงมากๆเลย ที่จริงแล้วผมเองก็ถอดใจไปแล้วนะครับ แต่ว่าพอมาเจอทีม Grant Thornton Bike Zone ที่ พยายามจะช่วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออ คนที่เขามีน้ำใจที่เขาอยากจะช่วยเราอะ เราก็ไม่ควรจะถอดใจง่ายๆนะครับ รวมถึงพี่กุ๊กที่มาด้วยกัน ก็อยากจะให้ผมเนี่ยพยายามแก้ปัญหาให้เต็มที่ที่สุดนะครับ คือถ้ามีคน เขาอยากจะช่วยเราอะ ก็น่าจะลองให้เขา แก้ไขดูนะครับ แล้วที่เห็นตรงนี้เนี่ยที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็คือเป็นรถไอติมนะครับ ก็คือว่า จะขอลวดเพื่อที่จะมาดึง เอาแบตเตอรี่ที่อยู่ในท่อนั่งขึ้นมานะครับ ก็พยายามทุกวิถีทางนะครับ ก็นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างต่างทีมกันนะครับ ถึงแม้ว่าเราอยู่ในสนามเราจะแข่งขันกันนะครับ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องช่วยเหลือกันเนี่ย ทุกคนก็เต็มที่แล้วก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งมากๆนะครับผม อ่า ที่เห็นกำลังเหมือนเช็ดจักรยานอยู่นี่นะครับ ก็คือเป็นวันก่อนการเดินทางนะ คือผมก็เอาจักรยานมา เช็ดมาเช็คอะไรต่างๆนะครับ หยอดน้ำมันแล้วก็ลองเข้าเกียร์แล้วด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่เกิดปัญหาอะไรก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ คือการแข่งขันจักรยานบางทีมันก็มีเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นอุบัติเหตุ อาจจะเป็นยางรั่ว หรือมีชิ้นส่วนอะไรบางอย่างที่มันพังไปนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็ตามนะครับ สำหรับสนามนี้ก็เลยไม่มีบรรยากาศการแข่งขันมาให้ได้รับชมกันนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับใครที่ อยากรับชมบรรยากาศในระหว่างการทำการแข่งขันนะฮะ ครั้งหน้าเนี่ยจะพยายามไม่ให้ผิดพลาดนะครับ ก็จะตรวจเช็ค จักรยานของตัวเองให้ดี นะครับ จะได้มีบรรยากาศการแข่งขันมาให้ได้รับชมกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในสนามต่อไปนะครับ คราวหน้าจะพยายามไม่พลาดอีกแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ